โหมด Control ใน Apex Legends ซีซั่นล่าสุดนั้นพูดได้เลยว่าตัวเกมได้เปลี่ยนไปจากการเล่นในแบบ Battle Royale แล้วก็ Arena พอสมควรครับ เรียกได้ว่าเป็นสนามรบไปแล้ว ทั้งนี้หลังจากที่ผมได้เล่นมาสักพักใหญ่ๆ The Moof มีข้อสังเกตและข้อคิดเห็นอะไรบ้าง วิดีโอนี้ผมมาสรุปให้ฟังกันครับ Control นั้นมีรูปแบบการเล่นในแนวทางของ Domination คือเราจะต้องเข้าไปยึดจุดยุทธศาสตร์ สาม จุดในแผนที่ จะยึดตรงไหนก่อนก็ได้ครับ ซึ่งถ้าทำสำเร็จระบบจะมีการนับคะแนนเพิ่มขึ้นให้เรื่อยๆ ซึ่งถ้าทีมไหนได้แต้ม หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คะแนนไปก่อนก็จะชนะแมตช์นั้นไปในที่สุด ทั้งนี้ในระหว่างเกมนะครับ ระบบก็จะสุ่มตำแหน่ง Capture Bonus มาให้เพื่อให้ได้คะแนนพิเศษที่มากกว่าการยึดตามปกติ หรือว่าระบบล็อกดาวน์ที่ทำให้ทีมที่ยึดจุดยุทธศาสตร์ได้พร้อมกันทั้งหมดสามารถปิดเกมได้อย่างรวดเร็ว ข้อสังเกตจุดแรกที่ผมแอบผิดหวังนิดหน่อยก็คือ Control ไม่ได้ใช้ระบบล็อบบี้รวมในการหาคนเข้าทีมครับ แต่ว่าจะให้ผู้เล่นจาก สาม ทีมมารวมกันเป็น เก้า คนแทน มันจึงเหมือนกับว่าเป็นการเอา สาม ตี้ประกบกันให้ครบ เก้า คน ฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมจะเล่นกับเพื่อนที่มากกว่า สาม คนนะครับ ณ ตอนนี้ยังทำไม่ได้นะ เช่นสมมุติว่าเรามีกัน ห้า คนก็จะต้องไปตั้ง สอง ทีม ซึ่งโอกาสที่จะสุ่มมาเจอกันก็ต้องไปลุ้นผ่านระบบ Matchmaking อีก ซึ่งคิดว่าน่าจะเจอกันยากมากๆครับ ข้อที่สอง Loadout ระบบอาวุธนั้นทางระบบเกมจะไม่ให้เราเลือกเองนะครับ แต่ว่าเขาจะ random set อาวุธมาให้ผู้เล่นเลือกใช้ ห้า แบบ ตามสไตล์การเล่นของแต่ละคน ซึ่งผมเข้าใจว่าที่ทำแบบนี้เพราะ Apex Legends ไม่ได้มีระบบแต่งปืนเหมือน Call of Duty อยู่แล้วตั้งแต่แรก ปืนของทุกคนจะโหดเท่ากันครับ ประกอบกับเหตุผลเรื่อง balance ของเกม ท้ายสุดระบบอาวุธจึงออกมาประมาณนี้การเล่นของผมในช่วงแรกๆจึงมักจะเลือกปืนที่ถนัดก่อน ทว่าเมื่อเล่นไปเรื่อยๆแล้วก็จะพบว่าการได้ลอง loadout อาวุธที่ไม่ถนัดดูบ้าง ก็ให้ประสบการณ์ที่แปลกใหม่ดีเหมือนกัน เนื่องจากระบบการเล่นใน Control นั้นเปิดโอกาสให้เราได้ปะทะกับศัตรูบ่อยๆ ไม่เหมือน Battle Royale ที่นานๆจะวิ่งเจอกันทีนึง ปืนที่เลือกใช้ในโหมดนี้จึงต้องถนัดจริงๆนั่นเองครับ ข้อที่ สาม ระบบ shield และเลือด Control จะให้ผู้เล่นเข้ามาด้วยเกราะเลเวลสองนะครับ มีระเบิดมาให้ หนึ่งอัน แล้วก็ยาเติมเลือดที่กดเติมได้เรื่อยๆ แต่ว่าจริงๆไม่ค่อยจะได้เติมกันหรอกครับ เน้นยิงมากกว่า ส่วนเกราะก็ใช้ระบบ Auto Regeneration ให้เมื่อเราไม่โดนยิงประมาณ เจ็ดถึงแปด วิ shield ก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นให้เองครับ ส่งผลทำให้ pace หรือว่าความเร็วของ Apex Legends นั้นอยู่ในระดับกลาง คือไม่ได้รู้สึกว่าถูกยิงแล้วตายทันที แต่ว่าจะมีช่วงจังหวะให้เรายังทันรู้สึกตัว แล้วก็ถอยกลับมาตั้งหลัก ถอยไปเติมเลือดหรือว่าให้เกราะมัน regen ขึ้นมาได้อยู่ครับกลับกันในฝั่งของเราที่ยิงใส่เพื่อนดูบ้างก็จะรู้สึกว่ายิงค่อนข้างนานกว่าจะล้มศัตรูได้สักคนหนึ่ง ในกรณีที่ฝั่งตรงข้ามมีการหลบหลีกมีช่วงที่ล่าถอยไปพักเติมเลือดครับ ข้อที่ สี่ แผนที่ Control มี map ที่ย่อส่วนลงมาจากแผนที่ในโหมด Battle Royale แต่ก็ไม่ได้เล็กเท่ากับ Arena แผนที่และการไปให้ถึงเป้าหมายให้ได้เร็วที่สุดคือปัจจัยที่สำคัญมากข้อหนึ่งที่ทำให้เราชนะเกมนั้นๆ ให้คุณผู้ชมลองนึกภาพนะครับว่าในกรณีที่เรายิงสู้กันในจุด B ในจำนวนที่ฝั่งเรากับฝั่งศัตรูจำนวนเท่ากัน แล้วก็ยิงแม่นพอๆกัน ผู้เล่นสนับสนุนที่มาถึงจุด B ได้ไวกว่าจะช่วย support เพื่อนได้เร็วกว่า แล้วก็สามารถพลิกเกมมาเก็บยกตี้ในฝั่งตรงข้ามได้เลย วิธีการเดินทางใน map จึงต้องคอยสังเกตแล้วก็จดจำเอาไว้ครับ ซึ่งตัวช่วยในการเดินทางก็จะมีทั้งการขับยาน แท่นลอยตัวหรือว่า zipline ตัวช่วยเหล่านี้จะทำให้เราเข้าพื้นที่ได้ไวกว่าการวิ่งเข้าไปอย่างแน่นอน ในขณะเดียวกันนะครับมันก็จะสัมพันธ์กับ skill ความสามารถของตัวละครบางคนด้วย เช่นบาง map ผมจะเลือกเล่น Pathfinder ก่อนเพื่อใช้ ulti ยิง zipline ให้กับเพื่อน หรือว่า skill การวาง jump pad ของ Octane ก็มีประโยชน์ครับ นอกจากนั้น skill ultimate ของ Valkyrie ก็ช่วยพาเรากับทีมบินไปอ้อมหลังศัตรู หรือว่าจะแอบไปยึดฐานเพื่อตัดขาดศัตรูจากพิกัดตรงกลาง เพื่อให้ทีมตรงข้ามเกิดตรงจุด B ไม่ได้ก็เป็นทางเลือกในกลยุทธ์ที่ช่วยพลิกสถานการณ์ได้เช่นกัน ข้อที่ ห้า Ultimate แรกของเกม คุณลักษณะเด่นของ Apex Legends ก็คือการที่ตัวละครแต่ละตัวมี skill เฉพาะตัวครับท่าไม้ตายที่แม้จะไม่ได้โหดเหมือน Overwatch แต่ว่าถ้าใช้ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ก็จัดว่ามีประโยชน์มาก ซึ่งปกติแล้ว Ultimate จะเพิ่มเองอย่างช้าๆครับ แต่ถ้าเราทำแต้มเรตติ้งในเกมได้ เช่นการยึดฐาน การช่วยเพื่อนยิง หรือว่าการ kill ศัตรูนะครับ Activity พวกนี้จะช่วยทำให้เกจท่าไม้ตายเต็มเร็วขึ้น ทีนี้ในตอนเริ่มเกมถ้าคุณผู้ชมวิ่งเข้าไปยึดตำแหน่งที่ใกล้ที่สุดคะแนนเรตติ้งที่ได้จะมากพอจนทำให้เราสามารถใช้ ultimate แรกได้ตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลยครับ ฉะนั้นเทคนิคนี้ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ เพราะว่าถ้าอ้างอิงกับข้อก่อนหน้า ตัวแรกที่ผมมักจะเลือกใช้เสมอก็คือตัวละครที่สามารถทำให้เพื่อนเข้าหาจุด B ได้ไวๆ เราจะวาง zipline หรือว่า jump pad เอาไว้ให้พร้อมใช้งานในการ respawn รอบหน้า เพื่อให้ทีมเคลื่อนที่ได้ไวกว่าฝั่งตรงข้ามนั่นเองครับเพิ่มเติมเกี่ยวกับ ulti ก็คือถ้า skill พร้อมใช้ต้องรีบหาโอกาสใช้นะ เพราะถ้าเล่นแล้วตายไปก่อน ulti จะหายไป มีครั้งหนึ่งที่ผมเล่น Pathfinder ยิงจนได้ ulti มาแล้วนะครับ แต่ว่าไม่กล้าไปต่อ ยอมถอยกลับมาฝั่งตัวเองเพื่อติดตั้ง zipline ให้เพื่อนก่อนแล้วค่อยไปลุยกันต่อนะครับ เราจะได้ไม่เสีย ulti ไปฟรีๆ ข้อที่ หก Wattson กับ map Storm Point เล่นแบบนี้เมื่อไหร่ผมจะเลือก Wattson ตลอดเลยครับ เพราะว่าเธอสามารถวาง Electrical Fence เพื่อกันทางเข้าออกในจุด B ได้ ซึ่งจุด B ใน map นี้ค่อนข้างแคบนะครับ คือถ้าในทีมมี Wattson สัก สอง คนช่วยกันวาง โอกาสที่ศัตรูจะหลุดเข้ามาคือค่อนข้างยากเลยครับ จะพูดว่าแทบจะยึดจุด B แบบถาวรเลยก็ยังได้ แต่ก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เพราะถ้าคุณผู้ชมเป็นฝ่ายตรงข้ามการโยนระเบิดเข้ามาก็เป็นวิธีแก้ทางที่พอใช้ได้เหมือนกัน ข้อที่ เจ็ด ทำไมจุด B ถึงสำคัญ ถ้าเล่นบ่อยๆคุณผู้ชมจะเริ่มตระหนักได้เลยนะครับว่าใครได้จุด B ไปนานสุด ทีมจะมีโอกาสชนะที่สูงกว่ามากเลยครับ เหตุผลก็เพราะว่าถ้าเราเข้าไปยึดจุด B ได้ มันจะทำให้ผู้เล่นสามารถเกิดตรงนี้ได้เลย และถึงแม้จะโดนยึดจุดที่ใกล้ยานไป แต่การเอากลับมาก็ไม่ได้ยากเท่าจุด B ครับ เพราะเราสามารถเลือกเกิดที่ยานแล้วก็ลงมายึดจุดยุทธศาสตร์ที่อยู่ใกล้ๆได้เลยเนื่องจากส่วนใหญ่ฝั่งศัตรูจะมากันแค่คนสองคนครับ พอยึดได้แล้วพวกเขาก็จะถอยกลับไปเลยครับ หรือว่าบางคนก็อาจจะสู้ต่อ แต่พอเราเกิดใกล้ๆได้ ไม่นานเราก็จะยึดกลับมาได้ครับ ฉะนั้นการได้จุด B จึงสำคัญ และถ้าคุณผู้ชมเล่นเป็น team play จริงๆ เราสามารถดันไปยึดจุดใกล้ฐานศัตรูแล้วก็ล็อกดาวน์ปูพรมตรงนั้นเลย เพราะมันจะบังคับให้ศัตรูเกิดที่ยานครับ ซึ่งถ้าเราไปรวมกันใกล้ๆจุดเกิดศัตรูแบบพร้อมหน้า การยึดกลับมาก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอน ข้อที่ แปด ทุกๆด่านที่เล่นจะมี AirDrop ลงมาให้เรื่อยๆครับ เราต้องคอยสังเกตให้ดี ซึ่ง AirDrop ก็จะมีทั้งเกราะทองและก็ปืนเทพ คุณผู้ชมที่ไม่ถนัดปืนจาก loadout ก็ลองมองหา AirDrop ดูนะครับ นอกจากนั้นเกี่ยวกับอาวุธชุดเกราะก็คือบางทีมันจะ drop จากศัตรูด้วยครับ ผมไม่แน่ใจคอนเซปต์สักเท่าไหร่นะ แต่เอาเป็นว่าเจอของตกบนพื้นอย่าเพิ่งวิ่งผ่านนะครับ เพราะบางทีมันเป็นปืนหรือว่าเกราะเลเวลสามนั่นเอง เอาล่ะ และก่อนจะไปกันต่อนะครับ The Moof ก็ขออนุญาตแวะขอบคุณผู้สนับสนุนเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้ง Advice ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ อุปกรณ์ ไอ ที ทั้ง พี ซี โน้ตบุ๊ก Gaming Gear Printer หูฟัง คีย์บอร์ด แล้วก็อื่นๆอีกมากมายครับ โดยตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ครับ คุณผู้ชมที่เข้าไปสั่งซื้อของจาก advice dot co dot th ก็สามารถใช้ Code ที เอ็ม เอฟ สี่สิบเอ็ด เพื่อเป็นส่วนลดได้นะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ นึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับและ Ophtus แว่นกรองแสงสีฟ้าสำหรับคุณผู้ชมที่จำเป็นจะต้องทำงานกับหน้าจอคอมพิวเตอร์ หรือว่าอาจจะเป็นสายเล่นเกมที่ใช้มอนิเตอร์บ่อยๆ ตัวแว่นมีเลนส์ที่ช่วยลดแสงสีฟ้าทำให้สามารถดูหน้าจอได้นานขึ้น ลดอาการสายตาเมื่อยล้าได้ กรอบแว่นยังมีน้ำหนักเบาแข็งแรงทนทานตกได้ไม่หักทำได้ไม่งอ คุณผู้ชมที่อยากได้ก็สามารถติดต่อไปที่แฟนเพจของ Ophtus ได้เลยนะครับ ใช้ Code The Moof มีส่วนลด หนึ่งร้อย บาทด้วยนะ ข้อที่ เก้า บทบาทของตัวละครแต่ละคนที่ผมเลือกใช้ เอาจริงๆผมไม่ได้ใช้ทุกคนนะครับ จะมีแค่วัตสัน พาธไฟเดอร์ และก็วอลคิรี่ที่เล่นบ่อยๆ แต่ว่าการได้ทดลองใช้ skill บางตัวละครในโหมด Control ก็ให้มิติใหม่ในการเล่นเหมือนกัน อย่างล่าสุดผมเชื่อว่าทุกคนที่ได้เล่นจะเจอปัญหาเข้าไปถึงจุด B ได้ยากมากครับ โดยเฉพาะถ้าเจอทีมเก่งๆ คือแทบจะเข้าไปไม่ได้เลย ผมก็เลยลองใช้บังกะลอกับการยิงระเบิดควันดูครับ สรุปว่ามันค่อนข้างได้ผลเหมือนกันนะ เพราะว่าระเบิดควันจะทำให้ศัตรูมองไม่เห็น และรุมยิงเข้ามาไม่ได้ครับ แม้เราจะมองหาศัตรูยากพอกัน แต่ว่ามันก็เปิดโอกาสให้เราได้หลบได้แทรกซึมเข้าไป และถ้ายึดจุด B ได้แล้ว การใช้ ulti แบบปาลงพื้น ก็ทำให้ระเบิดของบังกะลอช่วยป้องกันหน้าทางเข้าได้ในช่วงระยะเวลาหนึ่งเหมือนกันครับ หรือว่าจะเป็นการทดลองเล่นแรมพาร์ดหลักๆแล้วคือผมอยากใช้ skill ตั้งโล่ของเธอ แต่ว่าพอได้ลองท่าไม้ตายที่เป็นปืนกลก็จัดว่าโหดใช้ได้เลยครับ ยิ่งถ้ายิง support เพื่อนจากแนวหลังน่าจะช่วยเก็บฝั่งตรงข้ามได้เยอะเลย เอาล่ะและข้อที่ สิบ นะครับ บทสรุปของ Control ก็เป็นโหมดที่แปลกใหม่ของชาว Apex Legends นะครับ แม้จะไม่ได้ใหม่ในวงการ เอฟ พี เอส Multiplayer แต่พอได้เล่นเราก็สัมผัสได้ว่าตัวเกมมีบางอย่างที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวอยู่ เช่น skill ตัวละคร วิธีการแพ้ชนะ และก็ pace ของเกมที่ไม่ได้เร็วจนทำให้หัวร้อนจนเกินไปครับทว่าตัวเกมก็ยังเน้นให้เล่นเป็นทีมอยู่ครับ การบุกยึดแบบพร้อมๆกัน ช่วยกันยิง ช่วยกัน cover ก็จะสร้างโอกาสให้ทีมทีมนั้นมีโอกาสชนะได้สูงกว่าคุณผู้ชมนะครับเล่นโหมดนี้แล้วมีเทคนิค มีแนวคิดแบบไหนกันบ้างก็คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้นะ เอาละครับท้ายสุดวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ